แล้วปากจะคืนรูปคืนทุกคนแต่ไม่ได้คืน100ยเปอร์เจะคืนเยอะหรือคืนน้อยเนี่ยอยู่ที่อะไรบ้างข้อแรกเลยก็คือเรื่องของเนื้อปากของเราการที่เรามีเนื้อปากยุ่ยเป็นร่องมันทําให้ปากเราคืนตัวได้ง่ายอันนี้คือข้อแรกนะครับข้อที่2เลยก็คือ เราไม่ค่อยได้นวดปากเท่าไหร่การที่เราไม่ค่อยได้นวดปากเนี่ยมันทําให้ร่างกายเราไม่สามารถเมมโมรีปากใหม่ได้และพาปากไปเป็นปากเก่ารวมถึงความมันเกิดพวกผังผืดพ,พวกไตต่างๆก็ยิ่งทำให้ปากคืนทรงได้ง่ายส่วนข้อที่3คือการเติมหนิดกลาเข้าไปมันช่วยลดการคลายตัวของปากได้มันเป็นเหมือนเนื้อเยื่อที่เราปลูกถ่ายเข้าไปตรงกลางกระจับให้กระจับเนี่ยมันคงรูปได้นานขึ้นแล้วก็คลายตัวน้อยลงและข้อสุดท้ายครับคืออายุพอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยคอลลาเจนต่างๆในร่างกายเรามันน้อยลง การคืนตัวของปากก็จะง่ายกว่าสาวๆส,สังเกตว่าพอเราเริ่มอายุมากขึ้นพอทําปากมันก็จะเป็นเหมือนปากบาง,งเบาๆจะไม่ได้กระจับชัดเจ๋วสาวๆทำเนี่ยเขาจะชัดกว่าเรานะก็อย่าไปน้อยอ,อกน้อยใจแต่อย่างใดมันเป็นเรื่องปกติอย่างน้อยเนี่ยเราทําไปแล้วเนี่ยเราได้หน้าที่ดูหวานขึ้นได้ความมั่นใจมากขึ้นอันนั้นก็ถือว่าเพียงพอใครที่เห็นว่า4ข้อนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ